เฮ้ยโอ้โหเฮียอะไรวะเนี่ยไอสัตว์แม่เฮ้ย holy กูถูกเลย และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆแบบสดๆก่อนใครนะครับก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น twitch.tv/znebtv นะครับหรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับผม live stream 2ที่ทุกวันนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Dead by Daylight กันอีกเช่นเคยนะครับตอนนี้นะครับวัน April Fool Day หรือว่าวันที่ 1 เมษายนนะครับผม ไอแว่นนะครับก็ได้เปิดไม่ใช่ดิเปิดถูกแล้วเปิดตัวโหมดใหม่มานะครับทุกคนชื่อโหมดว่า My Little Oni นะครับผมโหมดนี้เป็นโหมดที่ทำให้เราเล่นได้เฉพาะตัวโอนิตัวเดียวนะครับแล้วตัวเราจะใหญ่แบบว่ามันคือมามากนะครับแบบตัวแบบเป็นไททันเลยอะเอเลนน่ะนั่นนายเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไม่สามารถเล่นตัวละครตัวอื่นได้นะทุกคนอันนี้โหมดนี้จะอยู่ไม่นานนะครับเหมือนจะอยู่แค่ประมาณ 2-3 วันถึงวันที่ 3 หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็คืออารมณ์แบบเป็นโหมดเล่นขำๆอ่ะทุกคนไม่ได้มีอะไรมากเล่นขำๆเลยคือเราตีเซอร์เนี่ยแล้วเซอร์ล้มก็คือเซอร์ตายเลยนะครับเซอร์โดดหน้าต่างไม่ได้เซอร์พับไม้ได้นะครับแต่ก็โดดไม้ไม่ได้อยู่ดีนะทุกคนคือเอาไว้แบบเล่นขำๆตลกๆเลยเดี๋ยวผมจะ เล่นในคลิปเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเกมหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวจะเอาไฮไลท์มาจากที่เล่นใน stream มาลงมาให้ดูด้วยนะครับเพราะว่ามันจะ reaction มันจะว้าวกว่านะครับโอเคไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกัน มันจะไม่นานนะก็เดี๋ยวเรารอดูไฮไลท์ผมจะ ใส่ทั้ง killer ทั้งเซอร์ให้เลยนะครับในเกมเดียวเลยนะแบบเพราะว่ามันเป็นเกมแบบเกมขำๆเกมไม่นานอะไรอย่างเงี้ยนะครับตลกมากทุกคนไอ้ที่แบบว่าเหมือนแบบอารมณ์ feel เหมือนเล่นเกมซ่อนแอบอะไรอย่างเงี้ยเล่นเซอร์สนุกดีนะครับส่วน killer ก็ เกรียนดีผมว่า killer ออกแนวเกรียนๆก็ดูดิดูนี่มาแล้วทุกคน killer มันจะออกแนวแบบว่าโหตัวใหญ่เลยตัวแบบว่าตีทีเดียวคือถ้าเกิดล้มแล้วเรากระทืบตายเลยครับมันจะแบบนี่ทุกคนดูดิโอ้โหทุกคนดู เป็นไงเอเลนนั่นนายเหรอ แต่ว่านี่เราต้องมองดีๆนะครับเพราะว่าเซอร์มันตัวเล็กมากเลยนะ ตัวเล็กเล็กแบบเล็กจริงอ่ะนี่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 นกบินนกบินนกบิน ไปไหนวะ หาไม่เจอไง ไม่เป็นไรครับ เนี่ยผมบอกแล้วเล่นเซอร์มันจะสนุกกว่าตรงที่มันแอบมันแบบมันเนียนเรามันเนียนใส่เราได้อะไรอย่างเงี้ย นกบินนกบินนกบิน ทำอะไรทำอะไร นี่เวลาเราตีเขาปุ๊บเขาจะเป็นอย่างนี้เลย เขาจะแบบว่าเขาจะติดสถานะผุพังครับคือห้ามฮิวคือเขาจะฮิวไม่ได้อะทุกคนเนี่ยแล้วถ้าเกิดเราตีเขาล้มนะก็คือเขาตายเลยครับเราสามารถฆ่าเขาได้เลยคือ speed ในการวิ่งเนี่ยก็จะปกตินี่แหละ โดดไม่ได้ครับเรียบร้อยครับก็เราจะกระทืบแม่งเลยครับดูบัมบัม เราก็ไล่ต่อ <laughs> เราก็ไล่ต่อฮึบ มาไงล่ะ โดดไม้ไม่ได้ครับผมลองเล่นมาแล้ว มันโดดไม้ไม่ได้ครับผมมันโดดไม้ไม่ได้ แล้วเราก็จะ บึมบึม ติดเครื่องหรอ แล้วผมก็เปิดอันตีเลยนะแค่นั้นแล้วผมมาแล้ว โอ้อะไรบัง ตึงตังตึงตังตึงตัง เรียบร้อย เรียบร้อยเฮ้อ แล้วก็ไปต่อเลยครับผมแต่ว่าบทเนี้ยคือถ้าเกิดเขาปั่นเสร็จประตูจะเปิดนะ ทุกคน แล้วต่อให้เราเนี่ยมันมีหลุมใช่ไหมต่อให้เรากระทืบหลุมอะหลุมก็พอกระทืบหลุมเสร็จปุ๊บประตูก็เปิดอยู่ดีครับ เอ้ยเพราะฉะนั้นเราจะไม่ปิดหลุมนะครับเราจะหาเขา เราจะหาเขาเราจะหาเขาอย่าไปทางนั้นหลุมอยู่ทางนั้นสวยสวยครับสวยครับพี่เคล่าสวยครับ ทุกคนดูดิมุมมองนี้ใครจะเคยเห็นน่ะดูดิ ผมเล่นเดดไมล์มาตั้งแต่2016อ่ะใครจะเคยเห็นมุมมองนี้ทุกคนและเราก็ เหือ หมดนี้คือแบบเอาฮาโดยแท้จริงนะทุกคนเอาฮาโดยแท้จริงเลยนะครับเดี๋ยวเรา ใครยังไม่ได้เข้าพอเล่นเสร็จแล้วเราจะได้ไอ้อันนี้ด้วยนะนี่ทุกคนเป็นตานี่รูปนี้บททดสอบมาคือมานะเป็นรูปนี้นะ นี่เป็นรูปโปรไฟล์อันนี้นะครับได้มาด้วยนะหลังจากเข้ามาเล่นเกมหนึ่งนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ามาเล่นก็อย่าลืมไปเข้ามาเล่นนะครับผมนะ อย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะครับเพราะว่าโหมดนี้กิจกรรมนี้มาไม่นานนะอยู่ไม่นานนะครับแล้วก็เล่นขำๆได้แบบชิวๆอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็เดี๋ยวจะให้ไปดูโอ้ยผมเดี๋ยวผมจะใส่ไฮไลท์ย้อนหลังไม่ใช่ไฮไลท์ย้อนหลังที่เล่นนะครับ เพิ่มเข้ามาให้ท้ายคลิปจะมี killer แล้วก็ sur สัก2เกมอะไรอย่างนี้นะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันเลยนะครับเพิ่มเติมต่อนะตอนเล่น React ใน stream มันตลกมากนะครับอยากให้ทุกคนได้เห็นนะโอเคปุ๊บไป ตัด แต่ว่าเกมไอเกมแบบเกม Valorant เอ้ยโอ้โหเฮียอะไรวะเนี่ยไอสัตว์ยัดแม่เฮ้ย what the fuck man เฮ้ย Holy เชียอะไรเนี่ย เฮ้ย ไอเชี่ย เฮ้ย แล้วยังไงอ่ะ อุ้ย กูตัวเลย เฮ้ย เอ้าเฮ้ยฆ่าได้เลยเหรอ ไอสัตว์โดนกู นี่แหละโหมดที่กูรอคอยไอสัตว์ กูมาแล้ว แม่งแล้วมันแอบไหนวะ ไอ้เชี่ยโดนตีแล้วตายเลยทุกคน เฮ้ยมันต้องมองดีๆว่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูเจอแล้วตอนนี้กูเจอแล้วไอ้สัตว์ โลหิตพิโรธ อีหนู เฮ้ย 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 เหยียบไปสัตว์แค่นั้นกว่าแล้ว กูเจอ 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 ไอ้สัตว์ไหม แค่นั้น เฮ้ย เฮ้ย มึงทำอะไร หืมโนโน โอ้โหแล้วหลอกไฟยังไงนะ ตีแห้งเลย กูตีแห้งเลย แค่นั้นเดี๋ยวได้ก็เก็บสี่เลยไม่พูดทำเพลงอะไรก็ไม่รู้ ไอ้สัส ไอ้เหี้ยตัวเบลอเลย ไอ้เหี้ย ไอ้แผ่นมันทำอะไรวะเนี่ยมันทำอะไรเข้ามาวะเนี่ยทุกคนมันน่าจะเล่นขำๆหมดได้แต้ม10,000เองเหรอ ไอ้เชี่ยเอ้ยมีแรงไอ้เนี่ยนี่คือแรงอะไรอ่ะ <laughs> ผมบอกเลยผมจะไม่ยอมโดนมันกระทืบแน่นอนนะ ไอ้เชี่ยตัวนิดเดียว ไอ้เชี่ย ไหนวะ มันอยู่ไหนวะเฮ้ยเหี้ยอยู่นู่นมาแล้ว โอ้ยมีคนโดนแล้วอุ้ยตัวเบลอเลย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยโดดหน้าต่างไม่ได้เหรอ เฮ้ยมันโดดหน้าต่างไม่ได้ทุกคน ไอ้เหี้ยมันจูไม่ได้ กูพับแม่งเลยสัตว์แค่นั้นกูจูเอง มันโดดไม่ได้ไอ้เหี้ยมันโดดหน้าต่างไม่ได้ หมดนี้เล่นได้ไม่ถึงเที่ยงคืนแล้วเอาออกเลยเหรอใช่เหรอ ไอ้เหี้ยกูได้คลิปแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูขำว่ะไอ้สัตว์เอ้ย เอาใหม่ดิน้อง รอบนี้พี่จะไม่โดนกระทืบน้องๆดูเลยน้องๆจับตาดูเลยน้องๆดึงลูกหนังกระตาน้องออกมาเลยนะว่ารอบนี้พี่จะไม่ ไปก่อนเพื่อน <laughs> กูไปก่อนแล้วกันนะ มันไม่มีรอยเท้าครับหมดเนี่ยทุกคน กูตัดแม่งเลยสัตว์ควยมาดิกูจุกเอง สัตว์เอ้ยว้าว มา เฮียสวยแล้วน้อง มาเร็ว ตายแม่ง อยู่กู เร็วน้อง แล้วกูแข็งแค่นั้น แล้วกูแข็งอีกรอบนึงกูรอเล่นความเลย กูจุกเอง โอ้ย มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตัวมาเร็วเลยมาเร็วไอ้สัตว์มาเร็ว มาเร็ว โอ้ยทำไม เท่าวิ่งมันตลกจังวะไอ้สัตว์มาเร็ว มาเร็ว มาเร็วไอ้สัตว์มาเร็ว เออไอ้สัตว์แค่นั้นเพื่อนเอาไงดีเราสองคนเดี๋ยวกูจุกให้โอเคไหม ไปแล้วไปเลย ไปเลย มาแล้วไอ้เหี้ยเป็นตัวไอ้สัตว์เป็นตัวเป็นตอนเป็นตัวเป็นตอน ปั่นเร็ว ปั่นเร็ว ไอ้เหี้ยวิกตอริโอ มึงหลอกไฟกูไม่ได้หรอก ปั๊ม ไอ้เหี้ยตอนนี้ออกมาแล้ว ไอ้เหี้ยตัวมันเบลอเลยเพื่อนมึงปั่นเร็วๆ อะไรอะไรอย่ามาเชิง อย่ามาเชิงกับพี่น้อง พี่ก็มีเชิงของพี่อยู่พี่ก็มีเชิงของพี่อยู่ แล้วปั่นเสร็จนะเสร็จนะปั่นเสร็จนะยังไง ยังไง ยังไงน้อง กูพาแค่นั้นแหละ เฮ้ยทำเหี้ยอะไรเราไปเปิดประตูดิ อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่ว เฮ้ย เฮ้ย มาเลย อิตาลีโอ ไอ้สัสอ๋อประตูมันเปิดแล้วเหรออ๋อไม่รู้อ๋อประตูเปิดให้เองเหรอไอ้เคี้ย กูไม่รู้ อ๋อปั่นเสร็จปุ๊บประตูเปิดเลยเหรอ อ๋อโอเค ไอ้เหี้ย เฮ้ยได้อยู่ ไอ้เหี้ยได้อยู่ได้อยู่ โอเคครับก็ทุกท่านก็น่าจะได้ดูไฮไลท์จนจบแล้วนะครับก็ นั่นแหละนะครับสนุกน่าดูนะเล่นเซอร์สนุกมากนะครับมาเล่นกับเพื่อนนะใครที่อยากไม่ได้กลับมาเล่นนานแล้วผมว่าเห็นโหมดนี้น่าจะอยากกลับมาเล่นกันนะครับเคก็ ใคร ที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับเพราะว่า คนดูคลิปผมทุกวันเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งนะยังไม่ได้กด Subscribe นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็เดี๋ยวจะพยายามอัดคลิปอะไรที่มาใหม่จะอัดคลิปแล้วก็ลงให้มันเร็วนะครับก็โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันครับ